จ้า สวัสดีจ้า หนิงอุบลคนสิรินธรรายงานโตคือเก่าเนาะจ้ะเนาะ มาเบิ่งพี่น้อง บักพริกข้อยละบ่ได้หัวซามัน มันละแดงเต็มต้นอยู่ สิได้เก็บติล่ะพี่น้องบาดนี้ มีแต่ไปกับไป แนมมาเบิ่งแล้วเห็นบักพริกเจ้าของ แดงจ่ายวายอยู่เพิ่นว่า บักหุ่งกับพ่อบักหุ่ง สิตายเบิดแล้วพี่น้อง มันเหื่อมหลาย บักหุ่งก็สิตาย ผู้ใดบ่มีกินมาเอาเด้อพี่น้องเด้อ สิฮกแหน่จักหน่อย หน้าฝนฮกแบบนี้แหละพี่น้องเบิ่ง พุ้น ยอดอันนั้นข่อย ยอดผักขาข่อย บ่มีเวลาตัดพี่น้องเอ้ย สิได้มาตัดออกเลยนี่ ยอดบักใหญ่หนึ่งค่ะ มันยาวแล้วพี่น้อง เหี่ยวเบิด เอามันสะท้อนแสงสิบ่ค่อยเห็นปานใดเนาะจ้ะเนาะ หมากับพ่อหมาก็จะเป็นเห่าเนาะ ยอดผงชูรส หรือผักไชยา บักหุ่งกะหึ่ม เล้าข้าวเล้าน้ำพี่น้อง บรรยากาศบ้านๆ บ้านนอก บักพริกข่อยแดงเต็มต้น สิได้มาเก็บ เบิ่ง ฟันออกก่อน ต้นบักเขือพวงก็กำลังเป็นหน่วย เขือพวงก็เป็นหน่วย คาแต่ไป เจ้าของคาแต่ไป เฮือนฮก ว่าซั่น ไปดีหลาย ไปเบิดมื้อ ไปเบิดเว็น จักไปหยัง จักหยังหยัง ตัดออก เดี๋ยวสิได้ถางออกอยู่ ไปตัดต้นผักขา หำ ปงใหม่ ยอดมัน ตัดไปกองไว้นี่ เดี๋ยวเราจะมาเด็ดเอาเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ย จะมันฮกเนาะ เฮือนข่อยก็ดี ยอดผักขา มันเหี่ยวเบิด บ่ได้ตัดมัน เอ้า บักพริกข่อยก็หักตัวนี้ คือหักแล้วบัดนี้ โอ้ย ง่าบักพริกก็หัก เสียดายเด้ พี่น้อง หักออกละ ดกดก หักละ ทิ้งไว้นี่ เดี๋ยวจังสิอันนี้เอา ทักทายเด้อจ้ะเด้อ มื้อนี้มีเวลาอยู่เฮือน สิจัดการมันเบิ่ง ยอดมัน จะมาเก็บเอา ตัดลงก่อน น้ำกะหลายเอาแท้ๆ เด้อ ไปถืกง่าบักพริกข่อยอีกซะละ ปลูกไว้อ้อมข้างเฮือนนี่แหละพี่น้อง พอได้เก็บกิน หักบ่มึงบาดนี้ พุ้น เหลืองเบิดล่ะ เอามันลงเบิดเบิ่ง ตัดออกเบิด ได้อยู่เฮือนพี่น้อง มื้อนี้สิจัดการเพิ่นเบิ่ง แล้วบุญแล้วศีลน่ะ ได้อยู่เฮือนอยู่ซองแล้วสิได้ อย่าปักข่อยเด้ แน่ บอกบ่ให้ปัก ว่าปักซ้ำบัดนี้ โอ้ยเนาะ จื่อบ่ สิเบิ่งยอดพี่น้อง มันเหี่ยว มันเหี่ยว บ่งามปานใด บ่ได้แต่งมัน หน้าฝนก็ฮกๆ พุ้น บักหุ่งก็สิตายละ เอาไม้ค้ำไว้ มันหึม มันหึม ฝนตกหลายมันก็หึม โอ้ย สั่นแน่เด้อพี่น้อง เจ้าจะลายหูลายตานำข่อยเด้อ มือหนึ่งข่อยก็ถือกล้อง ต้นบักพริก บ่ได้ดูแล ดูแล ดูแล มีแต่ไปกับไป แต่ค่อยมาเก็บเอา มันป่งใหม่ นั่น หัวโลนบ่บาดนี้ เกลี้ยงตับ เดี๋ยวก็มาเก็บเอามัน ต้นหัวชูรสนะจ๊ะ หัวชูรส งามๆ เลยพี่น้อง มีแต่แนวอวบๆ ตายเบิดละ ต้นบักหุ่งข่อย โอ้ย แต่สิโตนเจ้าเนาะ ตายเบิดแล้ว ตายเบิดแล้วพี่น้อง บักหุ่ง สิได้เอาไว้ตำอยู่ ดอกแคกะสิฮกๆ แน่เด้อจ้ะเด้อ บรรยากาศบ้านนอกเฮา พี้อีกต้นหนึ่งพี่น้อง ผักขาบ่ทันได้ตัด นี่ ยอดมันเหี่ยวเบิดพุ้น ดอกแค สิได้ตัดลงอยู่พุ้น ดอกแค เก็บเอาไปแกงส้ม พี้ อีกต้นหนึ่งบักพริก ป๊าด ยอดนี่คืองามแท้ ยาย อันนั้นลาวคือบ่มาเอาไปแกง พี้ เอาไว้มันยาว กินยากตัวนี้นะ เก็บเอาไปให้ลาว หาลาวเอาไปแกง โอ้ย ตัวนี้คือสูง
เกี่ยว
ใส่ละเกี่ยวเฮาอยู่พี้ หาเกี่ยวก่อนเด้อพี่น้องเอ้ย โอ้ย เกี่ยว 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 ทักทาย เตยหอม ลายตาเนี่ยเด้อพี่น้องเด้อ ลายตาเนี่ยเด้อ เตยหอมงามบ่ เตยหอมปลูกไว้ เอาเกี่ยวนะ เกี่ยว ยอดมัน มันสะท้อนแสง ยอดผักขา มันลงเบิดนี่แหละ เอาไว้ยามมันกินยาก เอามีดข่อยไปใส่ละ เบิ่งก็สิเบิ่งยอดมัน โอ้ โอ้ โอ้ย ปักขะน้อย สิได้ตัดลงอยู่ต้นอันนี้ ต้นอีหยังก็ดอกแค โอ้ ยอดมันเห็นบ่ เห็นบ่ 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 ยอดผักขา เห็นบ่ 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 ผักขา ตัดออกก็ให้มันแตกใหม่ บ่ตัดมันก็บ่แตกเด้นี่ แต่แฮ่งตัดแฮ่งแตก บ่ได้แต่งมัน แฮ่งตัดแฮ่งแตก บ่ได้แต่ง เอา เดี๋ยวค่อยมาเก็บเอา เอาไปให้ลาวแหน่ มีอยู่ ตัดออกละ นี่ บ่ตัดมันก็บ่แตก ตัดออกมันจั่งแตก หนามก็ปักดีๆ เออ ไปเราแกงใส่หน่อไม้เที่ยง หาหน่อไม้มาแกง เอา เก็บเอายาย บักพริกเครือ แดงเต็มต้นอยู่ สิได้มาเก็บไว้ ใส่กระปุกไปใส่ตู้เย็นไว้เนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้กะถ่ายบรรยากาศรอบๆ บ้าน บ่ได้ไปไสพี่น้อง มื้อนี้อยู่เฮือนนี่ล่ะ คือว่าสิไปข้างนอกก็คือสิบ่ได้ไปหรอก เบิ่งติฟ้ามันก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนจั่งซี้แหม เฮือนก็โหโคกหน้าฝนก็สิหกจั่งซี้ล่ะจ้ะ เฮือนห่างๆ นี่บักพริก นี่ผักหัวชูรสเบิ่งติ นี่แต่อวบๆ ทันได้มีเวลาเด็ดไปเฮ็ดจังหัน ไปใส่จังหัน อันนี้ต้นขมิ้นเด้จ้ะพี่น้อง ขมิ้น ขมิ้นบ้านเฮาปลูกไว้ใส่ นี่ต้นใบพลู เห็นบ่นี่ พลู พลูบ้านเฮาเด้นี่ พลูเหลืองทองเด้ บ่แม่นพลูเขียว พลูเหลืองทอง เคี้ยวแซ่บพี่น้อง เคี้ยวแซ่บแซ่บ ผู้เฒ่าผู้แก่ อันนี้อีหยังแกว่า หำบักมี่ หำบักมี่ ใส่ละผึ้ง โอ้ ต่อข่อยอยู่เทิงสูงพู้นพี่น้อง แนมบ่เห็นดอก ต่อเพิ่นมาอยู่นำ ให้เพิ่นอยู่นำ เพิ่นบ่มีหม่องอยู่ก็ให้เพิ่นอยู่เนาะพี่น้องเนาะ อยู่นี่ล่ะให้โชคให้ลาภลูกหลานได้ร่ำรวย สู่ผู้สู่คนพู้น สวนดอกไม้เห็นปะ ดอกไม้ก็ปลูกไว้ หลากหลายสีนี่ จักหน่อยออกพรรษานี่ สิห้อยไปใส่เรือ ไหลเรือไฟนำเพิ่นพี่น้อง ดาวเรือง ดาวเรืองนี่ ปลูกไว้จั่งซี้ล่ะพี่น้อง ตามธรรมชาติบ้านเฮา เล้าข้าวเล้าน้ำพู้น ต้นผักกระทุงกระถิน ตะไคร้ ข่า ผักนางตู่ ผักขะแยง ผักขะแยงก็เอามาปลูก ดอกคุณนายตื่นสาย สิตายเบิดแล้วล่ะพี่น้องเอ้ย เจ้าของบ่ได้ดูบ่ได้แลมัน สิได้ดูแลมันอยู่ดอก ว่างแล้วบัดนี้ เสร็จภารกิจนี่ล่ะ ยากจักยากจักง่ายหยังก็บ่จัก ดอกไม้ปลูกไว้เป็นแถว โครงการก็สิปลูกเป็นแถวไว้หน้าบ้านจั่งซี้ล่ะพี่น้อง พุ้นน่ะงัว เพิ่นก็เอางัวมาผูกไว้ นี่บรรยากาศบ้านนอกเฮาบ่มีหยังหลายพี่น้อง ก็สิฮกแหน่จักหน่อยก็ตามมันเนาะ หน้าแล้งมันก็แปนดอกพี่น้อง เพิ่นเอางัวมาผูกไว้ นี่บรรยากาศบ้านนอกมื้อนี้ นี่ต้นอันนี้ก็เอาไว้ถ้าห้อยมาลัยไปวัดไปวาเนาะพี่น้องเนาะ เก็บบูชาดอกไม้บ้านเฮา ก็ปลูกไว้ซั่นละนี่ ปลูกไว้ อันนี้ก็ว่านหางจระเข้เฮา ต้นไม้ อันนี้ผู้ใดอยากได้มาเอาเด้อจ้ะพี่น้อง ดอกมันนี่เพิ่นสิเก็บไว้ได้ อยากฮู้บ่ว่าต้นอิหยัง ผู้ใดฮู้แน่นี่ <laughs> หลายคนก็สิฮู้เนาะจ้ะเนาะนี่ อันนี้ต้นนี้ เพิ่นก็มีความหมายของเพิ่นจ้ะ ดีอยู่ ปลูกไว้หน้าบ้านหน้าเฮือนเฮาเนาะจ้ะเนาะ นี่ก็ปลูกไปซั่นล่ะพี่น้องเอ้ย คนมักปลูกเนาะจ้ะ เห็นหยังก็เอามาปลูกนำเขาเจ้า เตยหอมเฮาก็มาปลูกไว้นี่อีก อันนี้รวยไม่รู้เลิก รวยบ่เลิก รวยบ่แล้ว รวย มีแต่รวยว่าซั่น โอ้ย พี่น้องเอ้ย ชื่อเพิ่นก็ดี คลิปนี้ก็พาชมบรรยากาศเนาะ เฮือนฮกหลายพี่น้อง ดอกไม้ดอกตอก บรรยากาศบ้านนอกบ้านนาเฮาเนาะจ้ะเนาะ คิดฮอดคิดถึงสู่ผู้สู่คนเนาะจ้ะเนาะ น้ำเขากำลังเอาลง เดี๋ยวหนิงสิพาไปเบิ่งอยู่ดอก น้ำลงหลายแล้วจ้ะ เพิ่นเอาลงแล้วเนาะ พุ้นต้นบักฮุ่งอีกต้นหนึ่ง พุ้นเหลืองเออเฮออยู่พุ้น มันหึมพี่น้อง มันสิตายเบิดแล้ว มันบ่ได้กินดอก จั่งว่าให้มันแล้งๆ จักหน่อยจั่งสิเฮ็ดใหม่ให้เบิดหั่นล่ะพี่น้อง แล้วก็ได้มีเวลาเนาะ ช่วงบางหันก็ติดงานเพิ่น 3-4 มื้อ ก็จักเฮ็ดหยังเฮ็ดหยังเนาะ ก็คิดฮอดสู่ผู้สู่คนเนาะจ้ะเนาะ ดูแลสุขภาพ ไปไสมาไสก็เดินทางปลอดภัยเนาะจ้ะเนาะ ฮักทุกคน ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กดซับสไครบ์ให้หนิงอุบลคนสิรินธรแหน่เด้อจ้ะเนาะ เพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปต่อๆ ไป พุ้นตะไคร้ข้อยเป็นกอเป็นกออยู่พี่น้องจ้ะ ฮักและคิดถึงสู่ผู้สู่คนเด้อจ้ะเด้อ บายบาย เจอกันคลิปหน้านะจ้า ว่าหนิงสิพาไปเบิ่งอีหยังแหน่ บายบายจ้า